ประวัติและปฏิปทาหลวงปู่จันทร์เขมปัตโต วัดจันทราราม ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ชาติภูมิและประวัติทั่วไป หลวงปู่จันทร์เขมปัตโต ท่านเป็นศิษย์อาวุโสองค์หนึ่ง ของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ที่น่ากราบไหว้ได้อย่างสนิทใจอีกองค์ ธรรมะปฏิบัติปฏิปทาและพลังจิตของท่านเข้มขลังไม่ธรรมดา ท่านในวงพระกรรมฐานท่านก็คือพระหมอ ชื่อดังมาก ทั้งน้ำมนต์และการรักษาโรคที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หายนั้น ท่านช่วยรักษาให้หายได้หมด หลวงปู่จันทร์ท่านมีนามเดิมว่านายจันทร์นามสกุลชัยคุต ท่านเกิดเมื่อวันที่แปดสิงหาคม พอศอสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์แรมสิบสองค่ำเดือนแปดปีมะโรง ณ บ้านคูเมืองตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันเป็นจังหวัดยโสธร ท่านมีพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกันเจ็ดคน ท่านเป็นบุตรคนที่หก ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุได้สิบหกปี ณ วัดบูรพาวิทยาราม ตำบลว่าทอง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่หกพฤษภาคม พอศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกครั้ง เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ พัทธสีมาวัดบางขวาง ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระครูศรีลาภิรมย์หรือพระอาจารย์ท้วมธรรมทโร เป็นพระอุชฌาย์ พระอาจารย์สน กิจกาโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เนตรปัญญาทีโป เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าเขมปโต ซึ่งแปลว่าผู้ถึงธรรมอันเป็นแดนเกษม ต่อมาท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนสามารถสอบได้ นักธรรมชั้นเอก และเป็นครูสอนนักธรรม ยามว่างจากการสอนท่านก็หมั่นฝึกกรรมฐานเป็นประจำ จากนั้นเมื่อปีพอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ หลวงปู่จันทร์ท่านได้พบพระกรรมฐานผู้เป็นศิษย์อาวุโส ของพระอาจารย์มั่น คือหลวงปู่ศรีโหเขมโก ซึ่งท่านได้รับการอบรมธรรมจนเกิดความซาบซึ้งและมีความก้าวหน้าทางจิต หลวงปู่จันทร์ท่านจึงได้พิจารณาดูแล้วว่าอันวัดบางขวางจังหวัดนนทบุรีนั้น ถ้าจะอยู่ทำความเพียรต่อไป ย่อมหาความสงบได้ยาก ประกอบกับในสมัยนั้นชื่อเสียงของท่านพระอาจารย์มั่น และท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยากโม โด่งดังมาก เป็นที่รู้จักกันในวงพระกรรมฐานเป็นอย่างมาก ท่านจึงกลับสู่ภาคอีสานเดินทางไปพบพระอาจารย์สิงห์ที่โคราช เพื่อรับข้อธรรมและช่วยงานพระอาจารย์สิงห์ จากนั้นท่านก็เดินทางไปรับธรรมะปฏิบัติจากพระอาจารย์มั่น ที่จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่จันทร์ได้เล่าว่าในครั้งนั้น ได้รับอุบายธรรมแนะนำจากท่านพระอาจารย์มั่น อาตมาเลยติดในธรรมของท่านเป็นการใหญ่ ความลึกลับแห่งพระธรรมนี้ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เป็นเหตุเป็นผลอย่างเด่นชัดตั้งแต่บัดนั้นมา ไม่ยอมห่างไปไหนอีกเลย ขออยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น เพื่อปฏิบัติธรรม เมื่อไปถึงอุบลก็ได้ไปเยี่ยมโยมมารดาแล้วกลับมาคอยท่านพระอาจารย์มั่น ที่บ้านโคกใหญ่หรือบ้านนามนจังหวัดสกลนคร พอดีตอนนั้นจวนจะเข้าพรรษา เมื่อท่านพระอาจารย์มั่น เดินทางไปถึงท่านก็อยู่จำพรรษาที่นั่น ตอนค่ำๆท่านจะเปิดอบรมธรรมแก้ไขสิ่งที่ติดขัดสงสัยให้ และได้รับโอวาทจากท่าน ปรากฏว่าเกิดเป็นนิมิตดีทำความเพียรก็ได้ผลสติมั่นคงทรงอยู่กับองค์สมาธิตลอดเวลา จนเป็นที่น่าปีติยินดีอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์มั่นได้มีเมตตา แสดงไวยธรรมไถ่ถอนกิเลสแก่บรรดาศิษยานุศิษย์ที่มาประชุมกันเพื่อรับฟังโอวาท ซึ่งท่านได้กำชับบรรดาศิษยานุศิษย์ทุกรูปว่า สามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน ให้มารับฟังโอวาทการอบรมธรรมครั้งหนึ่ง ทั้งฤดูแล้งและฤดูฝน พระอาจารย์มั่นมีเมตตาธรรม ส่งหลวงปู่จันทร์ไปอยู่จำพรรษา ภายในจังหวัดสกลนครจำนวนสี่วัดด้วยกันคือ วัดป่าบ้านเต่างอย วัดป่าบ้านกุจิก วัดถ้ำเป็ดและวัดเกาะแก้ว หลวงปู่จันทร์ได้อยู่รับการอบรมธรรมกับพระอาจารย์มั่นเป็นระยะเวลาหกปี หลังจากที่ได้รับอุบายธรรมจากพระอาจารย์มั่นแล้วท่านก็ปลีกวิเวกออกเที่ยวธุดงค์ไปทั่ว อยู่ตามภูภูเขาลำเนาไพรป่าทึบขุนเขาต่างๆเพียงลำพัง เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ท่านเป็นผู้ไม่อยู่ติดถิ่น การอยู่จำพรรษาแต่ละสถานที่ก็ไม่เกิน สองถึงสาม พรรษา กระทั่งสุดท้ายท่านก็มาอยู่จำพรรษาณวัดจันทาราม บ้านร่องเม็ก ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เพ่งกระแสจิตรักษาโรค เมื่อเอ่ยถึงหลวงปู่จันทร์เขมปัตโตแล้ว น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน เหตุว่าท่านเคยมีข่าวเกลียวกราว ลงทางหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งสร้างความน่าทึ่งมหัศจรรย์ให้แก่วงการแพทย์ของเมืองไทยมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ลูกชายของนายพลท่านหนึ่งจากฝั่งลาว เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เศษกระจกทิ่มเข้าที่ดวงตา รักษาหมอแผนปัจจุบันก็ไม่ดีขึ้น และในช่วงนั้นชื่อเสียงของหลวงปู่จันทร์ และน้ำมนต์ของท่านโด่งดังมาก นายพลท่านนั้นจึงพาลูกชายมาให้หลวงปู่จันทร์เมตตารักษาให้ ท่านจึงเพ่งกระแสจิตรักษาให้ ท่านเพ่งกระแสจิตให้ไม่ถึงครึ่งนาที เศษกระจกนั้นก็ละลายกลายเป็นน้ำตาไหลออกมาตกที่พื้น จับตัวเป็นก้อนกลมโดยไม่ต้องผ่าตัด แล้วมองเห็นได้ตามปกติ บารมีท่านสมัยนั้นก็ไม่ธรรมดา นี่คือพลังศรัทธา ที่ทำให้วัดจันทารามที่เคยเป็นวัดเล็กๆเกือบจะเรียกว่าวัดร้าง ได้รับการบูรณะอย่างรวดเร็ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เล่าขานกันของชาวจังหวัดหนองคาย ในช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก สายทานแห่งศรัทธาหลั่งไหลเข้าสู่กับท่าน ทั้งต้องนิมนต์ท่านไปช่วยสร้างวัดสารนาถธรรมาราม ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองอีกด้วย บอกได้เลยว่าไม่สามารถจะหาคำพูดใดมาบรรยายได้ ท่านเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่น่ากราบไหว้อีกองค์หนึ่ง จากหนังสือพระเครื่อง หลวงปู่จันทร์ เหล็กไหล ถ้าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ร่วมสมัย จะเรียกหลวงปู่จันทร์เขมปัตโตนี้ว่าหลวงปู่จันทร์เหล็กไหล เพราะลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นชื่อจันทร์มีหลายรูป เช่นเดียวกันกับหลวงปู่พวง มีหลวงปู่พวงเหล็กไหลบ้านปูลูบ้านเชียงหนองหาน เพราะสองท่านนี้ชอบแสวงหาเหล็กไหลไพรดำเป็นประจำเวลาเดินธุดงค์ คำสั่งก่อนมรณภาพ คำสั่งหลวงปู่จันทร์เขมปัตโตที่บอกไว้กับพระครูยานวีรพร ผู้เป็นศิษย์ก่อนที่ท่านจะมรณภาพความว่า ผมป่วยคราวนี้ร่างกายอ่อนเพลียมากเวทนาขันธ์ก็กล้าบางครั้ง ถึงกับน้ำตาไหล แต่ก็พยายามใช้ขันติทนต่อทุกขเวทนา มีสติพิจารณากายกับจิต พรากออกจากกันก็ได้ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เพราะเวทนาขันธ์มันกล้ามาก ที่ท่านพิจารณาว่า ผมจะสิ้นชีพภายในเดือนแปดหลังจากเข้าพรรษาแล้ว เรื่องนี้ผมก็เคยพิจารณา ผมอยากจะออกจากโรงพยาบาลไปอยู่ศาลาวัดที่มีอากาศโปร่งๆจะไปหนองคายหรือจะไปภูเวียงแล้วแต่ท่านจะพิจารณา เพื่อผมจะได้บำเพ็ญเพียรทางจิตให้เต็มที่ ถึงจะตายผมจะไม่อะไรในชีวิต เพราะคุณงามความดี ผมได้บำเพ็ญมาแล้วพอสมควร เรื่องทั้งหมดให้ท่านเป็นผู้ดำเนินการ หลวงปู่จันทร์เขมอปโตได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พอศอสองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ตรงกับวันแรมสามค่ำเดือนแปดปีเถาะ สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปีพรรษาที่ สี่สิบหก สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ